ตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของนางเงือกนะเราเข้ามาแล้ว
พวกคุณมีหางแบบเราเปล่า
อ๋อ
มีหางไหม
หางอ่ะผมไม่มีอ่ะผมไม่ใช่หมา
เขาพูดงี้อ่ะเราไงกันดี
อ่า จับไม่
ก็หมาไม่มี
ผมว่าพี่นนท์เราไปเถอะพี่
ต้มกินเลยดีไหม
ถ้าผมเป็นนางเงือกคือผมเข้าได้ใช่ไหมเล่นได้เลยใช่ไหม
นอน
ใช่แต่พวกนายไม่ได้เป็นไง
ได้เลย
เมื่อกี้เหมือนเก็บอะไรได้มาครับมาจากไหนไม่รู้ฮึบ นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นนางเงือกแล้ว
อ้าวคุณเป็นนางเงือกแล้วเหรอ
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
ยโอ๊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 ย เอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ ตอนนี้ครับทุกคนเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ของนางเงือกมานะมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆแปะกลางจอรัวๆว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าคอมเมนต์ยังไงโถทำเสียงแบบคนดูทำเสียงคนดีดิโถ
พี่ครับพี่ครับมาเข้าเซิร์ฟนางเงือกหน่อยพี่
เข้าเซิร์ฟนางเงือกนะทุกคนเขาเสียอย่างนี้เลยซึ่งตอนนี้
ผมว่าเสียงเขาน่าจะมีปัญหา
อย่างนี้แหละอย่างนี้เลยตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของนางเงือกนะเราเข้ามาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยวะมีแค่แพอันนึงแล้วก็ทะเลนะครับไหนวะนางเงือก
นี่มันเซิร์ฟทะเลป่ะพี่มันอยู่ในนางเงือกเขาอยู่ในน้ำป่ะพี่
แล้วเขาเป็นเซิร์ฟหรือเปล่าวะ นี่ไงด้านล่างเฮ้ยถูด้านล่างมีอะไรสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์มากเลยครับทุกคน
น่าจะเป็นบ้านนางเงือกนะพี่
เฮ้ยเฮ้ย โถ
เฮ้ยปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
แถวนี้มีปลาช่อนว่ายน้ำด้วยเหรอทุกคนเมื่อกี้
ปลาช่อนทะเล
ระวังฉลามนะทุกคนครับก่อนจะลงไปนะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก 2,000 ไลค์นะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์หน่อยครับช่วงนี้ไลค์มันตกมากเลยกดไลค์ให้หน่อย 2,000 ไลค์ไปเริ่มโถโดดลงไปเลยปุ๊บ
โดนเลยเหรอพี่
ไหนเฮ้ยโถไม่หายใจไม่ออก
อุ้ยอุ้ยมันลึกมันลึก
เราไปทางไหนต่อก่อนน่ะตรงนี้เป็นบ้านอะไรอ่ะ
หาประตู
เฮ้ยปลาช่อนว่ายน้ำไหมโถ
ระวังปลาช่อนกัดนะพี่ปลาช่อนทะเลน่าจะดุอยู่
มันจะกัดได้หรือเปล่าโถเอ้ยด้านล่างเฮ้ยเราเข้าบ้านอย่างนี้ได้ไหมโถลงมาเร็ว เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ แป๊บนึงเข้ามาเร็วเข้ามา
โอ้ยพี่โอ้ย
เร็วเร็วตรงนี้มีบ้านครับทุกคน
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
วายใครเนี่ย
ฮะอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เขาเอาเขาว่ายน้ำไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้เขาเป็นนางเงือกพี่
ใช่ยอเมื่อกี้เขาไม่มีหางนี่ทำไมเขาลงน้ำปุ๊บมีหางเลย
เขาอยู่บนบกแล้วเขามีขาพี่เข้าลงน้ำปุ๊บเขามีหางเลย
เฮ้ยทุกคนทุกคนเมื่อกี้เราเจออะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาไปบอก
โถมีคน น่าจะ
ข่าว
เป็นมนุษย์มั้งเขาเป็นมนุษย์แอบลงมาใต้น้ำเนี่ย
เขาเป็นศัตรูกับเราแล้วเราไม่ได้จะมาทำอะไรเขาเว้ย
พี่นนท์ผมว่าเราโดนปลาช่อนกินแน่เลยอ่ะ
เนี่ ย
เฮ้ย
ในนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมนุษย์
นี่ไงสองคนนี้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาคุณก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่ไม่มีขาเหมือนกันไม่ใช่เลย
อ้าวคุณก็เป็นมนุษย์เนี่ย
นางเงือกเว้ย
นางเงือกอะไร
นางเงือกอะไรมีขา
อ่ะมาดูนี่
อ่ะมาดูนี่
เฮ้ยปลาช่อน
เฮ้ย
ไม่เคยเรียนหนังสือหรือไง
ทำไงอะ
ใครเป็นปลาช่อนอะ
ป้อนอะไร
ทำไง
พวกคุณมีขาไหมพวกคุณมีหางแบบเราเปล่า
อ้าว
มีหางไหม
หางอ่ะผมไม่มีอ่ะผมไม่ใช่หมา
เขาพูดงี้อ่ะเราไงกันดี
อ่า จับไม่
ก็หมาไม่มี
ผมว่าพี่นนท์เราไปเถอะพี่
ต้มกินเลยดีไหม
เฮ้ยหนีก่อน
หนีไปไหนอย่าแกหนี
เฮ้ยโถ
กลับมานี่
ฉันไม่ได้หรอก
ว่ายน้ำหนี
กลับมานี่กลับมานี่
โถว่ายน้ำเร็ว
พี่นนท์ต้องขึ้นบกพี่ต้องขึ้นบกไอ้พวกนี้มันหยุดแต่ในน้ำ
เฮ้ย
วิ่งขึ้นมา
เฮ้ย มาดิอยู่บนบกเก่งอยู่บนบก
เฮ้ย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 
อยู่บนบกเก่งหรือเปล่านี่โอ้ยหยุดหยุดหยุดผมไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันมีอาวุธมันมีอาวุธเอ้ยแน่จริงถอดอาวุธมาตีกันดิ
ฟังก่อนผมไม่ได้จะมาทำร้ายคุณ
เฮ้ยแล้วบุกมาทำไม
อ่านมาไหม
ก็อย่าเข้ามาดูปลาไง
ปลาอะไรคุยมันดีๆหน่อยเราไม่ใช่พวกชนชั้นต่ำนั่น
แล้วพวกคุณเข้าเซิร์ฟมาได้ยังไงเนี่ย
โหแรงมากเลย
ก็ผมเข้าเซิร์ฟมาก็ผมมันมีคนแจกใน IP ในเฟซครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าได้เฉพาะนางเงือกผมก็เข้ามาครับ
แล้วคุณเป็นนางเงือกแบบ
ไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่ผมเป็นครูสอนว่ายน้ำ
เออโถคุณครูสอนว่ายน้ำก็สอนเขาดิสอนเขาว่ายน้ำดิ
เออผมสอนว่ายน้ำได้นะ
พี่เดวพี่ได้จ้างมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะแล้วจะสอนทำไมอะ
เอางี้ สอนท่าสอนท่าอะไรเป็นบ้าง
ครูสอนว่ายน้ำสอนนางเงือกว่ายน้ำ
ถ้าคุณเชียง
คุณ <chuckles> คุณจะสอนนางเงือกว่ายน้ำทำไมอ่ะ
โอ้ ยาอ่อน
ทำไงดีวะพี่
คือผมไม่ได้จะมาทำร้ายพวกคุณนะเว้ย
คุณว่ายน้ำท่าอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ไม่ แต่คุณบุกบ้านผมผมรับไม่ได้
บุกบ้านยังไม่ได้บุกเลยยังไม่ได้เข้า
ใช่ใช่ใช่
บุกอะไรยังไม่ได้บุกเลย
สักแอะเลย
คุณเข้ามา
ผม
คุณเข้าบ้านเรา
ในบ้านผมเมื่อกี้น่ะ
เดินเข้าไปเฉย
คุณเข้าบ้านของเราอ่ะ
เฮ้ย
คุณเข้าบ้านผมเมื่อกี้เนี่ยผมกำลังทำกับข้าวอยู่
เดี๋ยวนะ
เออเพื่อนผมตกใจเลยเนี่ย
เฮ้ยโถ ดูในมือดิ
ๆเฮ้ยอะไรอะพี่มันคืออะไรอะ
ไอ้นี่มันตกมาจากไหนวะเฮ้ยจะเก็บได้อะถ้าผมเป็นนางเงือกคือผมเข้าได้ใช่ไหมเล่นได้เลยใช่ไหม
นอน
ใช่แต่พวกนายไม่ได้เป็นไง
ก็ได้เลย
เมื่อกี้เหมือนเก็บอะไรได้มาครับมาจากไหนไม่รู้ฮึบ นี่ไง
เฮ้ย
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 เป็นนางเงือกแล้ว
อ้าวคุณเป็นนางเงือกแล้วเหรอ
พี่นนท์เป็นนางเงือก
ว้าว เงี้ย
เฮ้ยมันเป็นนางเงือกเฮ้ย
เฮ้ยโอเคนี่ผ่านแต่แกน่ะ
เฮ้ยผมเล่นเซิร์ฟนี้ได้ยังเล่นเซิร์ฟนี้ได้ยัง
ไอครูสอนว่ายน้ำเนี่ย
เอ้ย
เล่นได้
เฮ้ย
ผม
แล้วไอ้ครูสอนว่ายน้ำมัน
เป็นครูสอนว่ายน้ำ
คุณต้องเป็นนางเงือกไม่งั้นเราไม่ให้เล่นเซิร์ฟนี้
อันนั้นผมมีหมวกเต่า
เฮ้ยเต่าเป็นอาหารหลักของเรานี่หว่าอาหารหรูนี่เต่าเนี่ย
ไอ้ถูมันไม่ได้
เดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
เออ
กินมาเลยกินมาเลยกินมาเลย
จริงจริง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เออไปช่างมาเถอะกลับบ้านแยกย้าย
เออปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปเถอะ
เอาเอางั้นปล่อยมันไปก็ได้ไป
เสียเวลาว่ะ
เออ
ไปคุณอย่าไปยุ่งกับคนมนุษย์ชั้นต่ำเลยไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอย่าไป
ครับ
เรามากับพวกเราดีกว่า
ยุ่งกับมัน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปไปไป
เดี๋ยวผมอยู่ตรงแถวๆนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมตามไป
เออไปทำอาหารนี่เอ้ยอาหารที่ทำไว้ยังไม่เสร็จเลยลงไป
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไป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 อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไปแล้วโถ
เฮ้ยพี่นนท์พี่ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้มันเจอตกอ่ะดูดิเดี๋ยวลองไปหาสร้อยคอตามบ้านให้
คอสร้อยคอเหรอ เออผมลงไปไม่ได้ถ้าผมลงไปผมตายแน่
รอตรงนี้นะเออตายดินั้นรออยู่ตรงนี้นะตอนนี้กลายเป็นคนลงน้ำปุ๊บ
โอเคพี่
ทุกคนผมกลายเป็นร่างกายกลายเป็นนางเงือกเออ นั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหาให้ถ้ามันเข้าตัวมาได้ไงวะทุกคนอุ้ยว่ายน้ำเร็วมากเงาเฮ้ยนี่ไง สวัสดีครับผมเข้าบ้านได้ไหมครับ
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
โอ้มาเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
welcome welcome
มันน่าจะมีนี่นะมันน่าจะมีที่แปลงร่างเป็นนางเงือกนะ
หาอะไรอยู่เหรอ
ไม่ได้หาครับเดินเล่นในบ้านครับผมเพิ่งมาใหม่
อ๋อโอเค
อะไรครับ
เปล่าเปล่าเปล่า
อย่าให้เห็นว่าขโมยอะไรนะ
โอ้ยในกล่องมันมีอะไรให้ขโมยอ่ะไม่มี
ได้
โดนพวกเราจับกินแน่
อยากได้แล้วก็บอกตรงๆเราให้ได้
ครับ เดี๋ยวผมมาครับขอที่ลงถ้ำไหมครับมีที่ลงถ้ำไหมผมอยากไปหาแร่ครับ
อ๋อตามมาเลยครับ
ข้างล่างนี้ก็เหมือนจะมีอยู่นะแต่ว่าไม่ใช้นานแล้วอะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ
โอเคนะผมขอลงถ้ำก่อนนะพวกคุณจะไปทำอะไรก็ทำเลย
อ่าอ่าอ่า
ให้ผมไปลงด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่ที่แปลงฮะ
เดี๋ยวนะคุณจะลงถ้ำโดยการที่ไม่มีที่ขุดนี่นะครับ
เออขอที่คุณนะครับผมครับเฮ้ย เกือบไม่เนียนว่ะไหนตรงนี้ขุดได้โอเคเอ้าคุณตามมาทำไมอ่ะผมจะหาทางแร่
ไม่ผมอ่ะ
ผมมาส่องดูเฉยๆว่าคุณจะเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องมาเป็นห่วงนี่โอ้ยกลายเป็นร่างการแปลงร่างเป็นนางเงือกเฮ้ยลิ้นพันเราต้องหาสร้อยคอก่อนครับเหมือนจะเป็นสร้อยคอที่แปลงร่างเป็นนางเงือกได้นะครับเฮ้ยไปดีกว่าไหนเขาไปกันยังไปกันแล้วเนาะมีของไหมเราต้องหาสร้อยคอให้ถูกนะครับถึงจะแปลงร่างเป็นนางเงือกได้ มีไหมในกล่องทำไมในกล่องไม่มีอะไรเลย
อ๋อเปล่าผม
เปล่าผมเช็คล่างอยู่ไปก่อนแล้วกันตรงนี้
มีไหมวะทุกคน อยู่ตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้มีแครอทด้วยเอามาเอาไปให้ถูกอะไรครับพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
เอาผมดูแลโซนนี้อยู่แล้วอ่ะไอ้ข้างล่างเนี่ยผมเป็น
อาเช็ค
อ๋อ
คนดูแลอยู่แล้ว
เหรอโอเคครับโอเค
แล้วสรุปคุณหาอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้หา
เอ้ยก็ปล่อยเขาสำรวจไปเถอะเขาเพิ่งมาใหม่
แม่
ก็คง ตื่นตูมอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ใครเรียกหรือเปล่าครับน่ะ
อยากกิน
นี่ผมเฮ้ยได้วะของอันล้ำค่าเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเราได้ไหมครับอันนึงทุกครับเดี๋ยวเฮ้ยเต่าอู้อาหาร
อันนี้อาหารชั้นเลิศของพวกเราครับผม
นี่คืออาหารชั้นเลิศเลยนะอร่อยล้ำเลิศมาก
ให้ผมจัดการให้ไหมให้ผมจัดการให้ไหม
จัดการ
เอาเลยเอาเลย
ไปเราจะทำอาหารกินกัน
เอามาดิวะ เอามาดิทำร้ายสัตว์นี่เต่าเฮ้ย
เร็วแล่เนื้อมันแล่เนื้อมัน
แล้วเต่ามันน่ารักเต่าจะมันน่ารักอย่าทำร้ายเต่าเอามาดิวะ
ไปแล่เนื้อมันแล่เนื้อไปเราจะทำอาหารกินกัน
เอามาดิทำร้ายสัตว์อย่าทำร้ายเต่าไม่ปล่อยมันลงทะเล
มัน ก็นี่มันคืออาหารหลักนะ
ใช่อาหารชั้นเลิศเลยนะ
คุณมีความเป็น คุณมีอะไรจิตใจอะไรความเมตตาอยู่ไหมเนี่ยปล่อยไป
เฮ้ยให้คุณปล่อยมันไปทำไมนั่นอาหารแล้วนะเฮ้ยแล้วนั่นจะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยโถเอามาจากไหนเนี่ย
อ้าวพี่ผมมันลอยมา
โถรีบเก็บเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เออเออเอออันนี้เหรอ
เฮ้ย อย่าเพิ่งถืออย่าเพิ่งถืออย่าเพิ่งถืออย่าถือเอา
ยังไง
อะไรกันเนี่ย
แม่ขึ้นมาทำไมอ่ะทำไมไม่อยู่ที่บ้านอ่ะ
ผมตกปลาอยู่
ไอ้นี่มันว่ายน้ำไม่ได้ครับสมน้ำหน้าไหมสมน้ำหน้า
เออสมน้ำหน้า
โอ
ว่ายน้ำเป็นนางเงือกก็ทำไม่ได้
้ไม่นะ
นี่
ทุกคน
ฮะ
เออเอออะไร
ฮะ
สร้อยนางเงือกหายไป
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อ้าว
สร้อยนางเงือกสีขาวหาย
อ้าวหายไปได้
เราจะหายไป
ใครก็ตาม
ไงอะ
ได้ไงอ่ะ
เจอนางเงือกสีขาวฆ่ามันทิ้งเลย
ผมไม่รู้ ผมตกปลาอยู่
นี่คุณขโมยไปหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมันจะหายไปได้ไง ขโมยอะไรเนี่ยคุณ
คุณขโมยไปหรือเปล่าเอ้าแล้ว
โอ้ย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 
เฮ้ย
ทำไมคุณมีไอ้นั้นอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
คุณมีหางนางเงือกอ่ะ
แล้วคุณมีหางได้ไงเฮ้ย
นางเงือกสีขาวใช่แน่ๆมันขโมยไป
อืมผมไม่รู้เรื่องไปแล้ว
นี่โถ
แล้วคุณมีได้ไงเนี่ยเอ้ยกลับ
นี่
เฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงผมบอกคุณแล้วห้ามขโมยของ
มานะเว้ย
เอา
ไปจัดการมันดิ
แต่เราไม่ผิดนะเฮ้ยเดี๋ยวคุณอะไรเนี่ยคุณจะมา
ก็คุณขโมยของผมอ่ะ
ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน
ไม่คุณจะมาทำร้ายผมอะไรล่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็คุณขโมยของผมอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมขโมย
แล้วไอ้นั่นมันจะเป็นนางเงือกได้ยังไง
จะรู้ไหมล่ะ
ก็คุณเป็นเพื่อนกับมันอ่ะ
เออใช่คุณเป็นคนมาเจอมันก่อนคนแรกอะ
ใช่คุณขึ้นมาหากันนะเมื่อกี้
ผมลงถ้ำอยู่ครับเห็นไหม
และอย่างคุณก็ทำตัวลับๆล่อๆตั้งนานแล้วเฮ้ยมันอยู่นั่น
ผมลงถ้ำอยู่ครับ
ไอ้นางเงือกปลอมอยู่นั่น
เฮ้ยปล่อยนี่ไปก่อนจัดการไอ้นั่น
เราจะช่วยโถยังไงดีเราจะ
โอ้ยอย่าตามมา
เฮ้ยโถถอดออกสิเอ้ยไม่ได้อย่าถอดอย่าถอดวิ่งไปวิ่งไปโถวิ่งไปวิ่งไปบุดทุกคนผมทำร้ายอยู่ผมตีมันอยู่ผมตีมันอยู่เว้ยว่ายไปว่ายไปว่ายไป
นี่คุณ กลับมากลับมา
แอบตามทำไป
เอาของเรากลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ทำไม
เฮ้ย
อย่า
อ่ะ
จะขโมยไปทำไมเอามา
ตาย
ไอ้ก็โง่ดิ
นี่
มันเป็นของล้ำค่าของท่านพ่อเราเลยนะ
ไม่ได้ครับ ผมต้องช่วยโอ้โหท่านพ่อ
โอ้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 เป็นของเราแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นี่มันสมบัติของเราแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้นางเงือกสีน้ำเงินนี่ก็ด้วยเนี่ยไอ้หางน้ำเงินเนี่ย
มา
เดี๋ยวผมได้มาครับผมมีอยู่แล้ว
อะไรอะอะไร
แกผู้สมรู้ร่วมคิด
คุณอะไร รู้แล้วคืออะไรเอ้า
มั่วแล้วมั่วแล้ว
จัดการไอ้นี่ก่อนไป
จับ
ไม่ได้แล้ว
จับแพ้แล้ว
มา
ไม่ได้ขโมย
มาดิมาดิ
เฮ้ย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 ตีทำไมอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วคุณจะตีผมทำไมอ่ะ
ไหนๆก็ ไหนๆก็อันนี้แหละ เฮ้ย
นี่ผมอุตส่าห์ไม่ยุ่งกับคุณแล้วนะคุณจะตีผมทำไมเฮ้ยคุณไปไล่นั่นดิเฮ้ย
อะไรคุณ
คุณฆ่าเพื่อนผมทำไม
เดี๋ยวเขามาตีผมก่อนครับ
ไม่แต่มันผิดกฎนะก็คือเราห้ามฆ่ากันและกัน
เขามาตีผมก่อนเขาจะฆ่าผมไหม
ไม่เขาอาจจะตีหยอกเล่นก็ได้แต่คุณอ่ะดันเอาจริงโอ้ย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 
เอ้ยคุณพูดมากจังวะฮะ พูดมากจังวะ
โอ้ยอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมโอ้ยโอ้ย
คุณอ่ะ เอ้ย มาดิคุณจะตีกับผมไหมล่ะ
ไอ้ไอ้อะ
เฮ้ยไหนเฮ้ยนั่นอยู่ไหนอ่ะไอ้ไทเดนอยู่ไหนอะครับทุกคนหาย ไปไหนอ่ะแต่ผมได้อันนี้มา อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ไข่อะไรอ่ะไข่อะไรวะไข่เต่าเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้หายช่างมันครับทุกคนนั่นผมมีสีฟ้าใช่ไหมนั่นผมเอาให้โถใส่เพราะเขาตามหาสีขาวอยู่โอเคกลับไปที่เดิมก่อนกลับทางไหนวะเฮ้ยโถ
เฮ้ยพี่นนท์
มานี่ลงน้ำตรงนี้โถเร็วมันตามมาเปลี่ยน ใส่นี่ใส่นี้เร็วเปลี่ยน
โอเคเปลี่ยนแล้ว
เป็นสีฟ้าแล้วโอเคแล้วก็อันนี้เอาสีขาวมาสีขาวมา
นี่
เอาไปพี่
เออ
อ่ะ
ฮะ
เห็นไอ้นางเงือกสีขาวป่ะ
อ้าวนั่นก็สีขาวผมไม่เห็นเลยอ่ะ
เคไปละ
พี่นนท์
เนี่ยแค่เปลี่ยนสีเหมือนเปลี่ยนคนเลย
มันอะไรอ่ะคือแค่เปลี่ยนสีมันก็จำไม่ได้เลย
เฮ้ยแล้วถ้าเราเอาสีขาวไปให้ไอ้คนที่ตายแล้วเมื่อกี้พี่ฆ่าคนได้แล้วก็ไอ้คนพวกนั้นก็โดนทำร้ายแทนไง
อืม โบยความผิดไปให้มัน
เฮ้ย
เออ
เหมือนนางเงือกเขาเวลาเปลี่ยนสีเหมือนเขาจะแบบเปลี่ยนความทรงจำนะเปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนคนแล้วลองให้คนที่ตายเลยดิเฮ้ยไอ้บ้านอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเฮ้ยนี่ไงอยู่นี่เฮ้ย อ่ะผมให้หนึ่งครับคุณ
โอ้ขอบคุณมากครับแล้วเมื่อกี้คุณฆ่าผมทำไมเนี่ย
คุณใส่ไป ลงผมมีแค่เดียวนะครับคุณขอโทษด้วย
เอ้าแล้วผมอ่ะ
ช่างมาคุณลงมาโถ
เอ้า
งั้นเราตัดสร้อยคอคนละครึ่งไหม
ไปเอามาแบ่งกันดิ
อย่าตลกครับคุณลงมาเร็ว
ลงมา
เอาแล้ว
นี่ไงคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมอ่ะ
สีขาว
ไอ้นี่มันขโมย
เอ้าโอ้ยเอ้ย
นี่ไงขโมย
เอาเฮ้ย
ไม่ใช่สีนี้นี่หว่า
ตัว
นางเงือกสีขาวมัน
ตอนแรก
เราจัดการเอง
ขโมย
นี่ไงเป็นสีขาวไม่ใช่หรอ
จ้า
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆผม
ขโมย
เฮ้ยขโมยขโมยจัดการ
ไม่ใช่คนขโมย ผมไม่ได้คนขโมย
แน่นอนนางเงือกสีขาวเนี่ย
โดนแน่โดนแน่โดนแน่เอ้ยโถ
เอ้ยทุกคน
เอาพี่อื่นดีกว่าโถเราปล่อยให้มัน
เข้าใจ
เฮ้ยพี่
ไล่กันเอง
ผิดกันหมดแล้วทุกคนเข้าใจผมกันผิดหมดแล้ว
ให้มันทะเลาะกันเองเถอะ
เราปล่อยให้เขาไล่ไปโถลงเข้าไปในบ้านยังโถยังไม่เห็นในบ้านเลยนี่
ผมเข้าไปแล้วพี่เมื่อกี้ผมเข้าไปขโมยขวานมันมา
เฮ้ยไหนขวานเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเฮ้ยที่ขังว่ะ
เนี่ย เฮ้ยที่ขังล่อมันมาโดนขัง
เฮ้ยโดนขังช่วยด้วย
เออไอ้นางเงือกขาวมานี่
เอ้ย
คุณทำอะไรเนี่ย
ผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร
ผมเล่นเล่นเฉยๆครับ
ไม่มีอะไรคุณจะสีขาวคุณ
เออโดนขังไป
ไม่ผม
ขโมยเหรอ
เลย
สีน้ำเงิน
ขโมยเหรอน้ำเงินอะไรอ่ะดูลงน้ำ
ไอ้เดี๋ยวเอามันออกมานะไม่ใช่ที่ขังมันแผงวงจร
เอาผมสีน้ำเงิน
เอาละ
เอาผมสีน้ำเงินโถสีอะไร
อ่ะทุกคนทุกคนทุกคนฟังผมก่อนนะ
สีฟ้าอ่ะ
คุณเข้ามานี่ก็คือเมื่อกี้อ่ะผมโดนคุณเนี่ยฆ่าปุ๊บแล้วจากนั้นสร้อยคอมรดกของพ่อผมก็ตกหายไป
หลักฐาน
คุณไปว่ายน้ำหน่อยสิเพราะว่าเหมือนสีผมกับสีของคุณจะสลับกัน
อ่ะ
ไม่
หน้าหน่ะสีผมน่ะ
ราศีผมได้ไงคุณมีหลักฐานไงว่าเป็นของคุณ
ไม่เขียนชื่อไว้หรอวะน้ำเขียน
คุณลองไป
เออไม่ได้เขียนชื่อ
ชื่อไว้หรอวะ
เอางี้
ผม
ไว้นี่
แล้วกัน
เขียนชื่อไว้
ผมจะให้นางเงือกเนี่ยผมแล้วก็อีกสองคนเนี่ยโหวต
คุณจำผมได้ไหม
ใครเป็น impostor จำไม่ได้
อะ
เออ
ใครคือใครกันแน่
คุณจำผมได้ไหมเนี่ย
คุณเป็นสีอะไรอ่ะ
เฮ้ยโถ
จับโยนลงทะเลเลย
ผมสีฟ้าไง
มานี่ก่อนดิ โถมานี่ดิ
ที่วันนั้นเราไปกิน
ฮะ
เออพี่
ไหนไปว่ายน้ำที่สีฟ้าอะไรอ่ะ
มนุษย์ด้วยกันอ่ะ
ทำไมเหมือนเวลาเราถอดสร้อยคอแบบเขาจะจำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ย
เขาดู
เขา
ทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
ลืมเพื่อนกันเองไงถ้าถอดสร้อยคออ่ะไหน
เฮ้ยทำไมนี่เป็นสีขาวอ่ะ
เนี่ยมันเป็นสีขาวมันเป็นคนขโมยไง
เอ้ยไม่
แล้วก็เป็นคนขโมยไงเนี่ย
เขาบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่คือคุณฟังผมก่อน
คุณ ผมว่าพวกเราโหวตไหมเราโหวตไหม
โหดเลย
ไอเนี่ยมันขโมยเว้ยถึงเวลาแล้วไหม
คุณอะขโมยของผม
อะไรหลักฐานก็ไม่มีดูดิเขามาโวยผมอ่ะ
เฮ้ยคุณเอาไงคุณไอเนี่ยมัน
อืม
คุณก็ฟังผม
สีขาวเนี่ย
คุณเป็นคนคุมที่นี่นี่
ผมก็จะลงสร้อย
ไอเนี่ยขโมย
ผมสนใจ
คอตามประเพณี
ของผมเอาคืน
โอ้ย
แล้วกันนะ
มา
เฮ้ยอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของพ่อผมคืนมา
ทำร้ายกัน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอ้ยอ้อ
เฮ้ย เขาทำร้ายกันเองครับ
เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวผมจะยึดสร้อยคอไว้ก่อนแล้วกันอันนี้
อยู่ที่นี่อันตรายเฮ้ยได้สร้อยคอสีฟ้ามา
แล้วนั่นคุณจะไปไหนอ่ะ
ไปว่ายน้ำเล่นครับ
เฮ้ยมาโหวตกันก่อนดิ
เฮ้ยโหมานี่โหมานี่มานี่เร็ว
ปวดอะไร รู้ตัวคนผิดแล้วนี่
โหมานี่ก่อนเอาไปเมื่อกี้ได้
อ๋อพี่โอเคนะครับ
เปล่าเปล่ามาหาอะไรกินเฉย
สรุปก็คือไอ้นั่นมันผิดนะครับทุกคนแค่นี้เนาะ
เออรู้แล้ว
เราไปกันดีกว่าออกเซิร์ฟนี้ก็ได้ทุกคนครับนะผมขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนผมรู้สึกว่า
ไปพี่ ผมไปแล้วครับ
อ่า
เซิร์ฟนี้
อ้าว
โอเคโอเคโอเค
มันค่อนข้างจะอันตรายว่ะเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยวะเฮ้ยไอ้นี่ไงเฮ้ย
ทะเลาะกันเอง เอ้ยว่าไงไอคนผิด
ไงจ๊ะไงไง
คุณจะมา
เอ้ยเอ้ย
ไปกันให้หมดเลยไปกันให้หมดออกไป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 
เฮ้ย อะไร
ไอ้แกนั่นแหละ
ออกไป
อ่ะ
ออกไป
คุณนั่นแหละขโมย
ไป
ผมไม่ได้ขโมย
ชิว
ขี้ขโมยเอ้ยไม่ยอมรับ
เอาเงี้ย
นี่แน่นี่แน่
ไหนๆผมไว้เป็นคุณไหนๆผมก็ไม่ได้เซิร์ฟเนี้ยอ่ะ ผมให้ครับผมให้เลยนะ
ผมได้ยัง
สวัสดี
เออกว่าจะจำ
อ้าว
โอเค
กันได้
จำกันได้เฉยเลย
แล้วสรุปใครขโมยอ่ะ
ไอ้นี่ไง
อะไรวะผมว่า
เดี๋ยวขโมยอะไรเฮ้ยคุณได้แล้วคุณก็เงียบๆไปเถอะฮะ
แปลว่าคุณก็ไม่ใช่นางเงือกแล้วอะดิ
ก็ผมให้สร้อยเขาไปไงผม
เอาฆ่ามันกินมันกินมันกินมันอาหาร
เดี๋ยวคุณฟังก่อนผมมีอยู่แล้วผมให้มันเพราะผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้เลยครับเซิร์ฟกาก
ใช่เซิร์ฟกาก
อ่าพูดงี้พูดงี้
เฮ้ยคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
เซิร์ฟกากออกเซิร์ฟโอเคทุกคนผมออกเซิร์ฟมาแล้วครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนเข้าเซิร์ฟเวอร์ของนางเงือกนะครับข้างหน้าอยากให้เข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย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 ฝากกดไลค์กันด้วยครับ